สวัสดีครับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินสวยนะครับผมเป็นวิวภูเขานะครับติดทางสาธารณะ เป็นทางสาธารณะเป็นทางลูกรังนะครับ มี หินคุกด้วยนะครับส่วนหนึ่ง บางช่วงหินคุกอาจจะไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับแต่ว่า รถเก๋งนะครับรถมอไซค์รถกระบะนะครับสามารถเข้าถึงที่ดินได้ทุกฤดูกาลนะครับผม ห่างจากตัวชุมชนประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะฮะแล้วก็จะมีบ้านด้วยหลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านสวน ภายในที่ดินนะครับจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นที่ไร่นะครับก็คือทางสาธารณะกับที่ดินเนี่ยเสมอกัน ส่วนจากหลังบ้านไปตรงท้ายที่ดินตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่นานะครับที่นาเนี่ยข้อเสียของเขาคือจะต่ำกว่า ทางสาธารณะหรือว่าตรงที่อยู่ด้านหน้านะครับแค่เล็กน้อยนะครับ ภายในที่ดินมีบ้านนะครับขุดสระไว้รองรับน้ำไว้เก็บน้ำใช้ช่วงหน้าแล้งนะครับ ข้างๆฝั่งซ้ายนะครับเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะครับ มีโซลาร์เซลล์นะครับบาดาลนะครับ ก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับผม เอกสารจะเป็นนสสามกเออนสสามขนะครับสามารถออกโฉนดได้เลยใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับ เนื้อที่สิบไร่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ไร่ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเนื้อที่สิบไร่ยกแปลงก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับบริเวณโดยรอบที่ดินนะครับ อันนี้เป็นบ้านนะครับผมเป็นบ้านนอกดาวน์หลังเล็กๆนะครับมีห้องนอนมีระเบียง นี่นะครับเขตที่ดินจะเริ่มจากตรง ซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นแนวยาวเข้าไปด้านในนะครับ กว้างประมาณหกสิบเมตรนะครับลึกสามร้อยสามสิบเมตรครับ รูปแปลงไม่ถือว่าไม่ถือว่าเล็กจนเกินไปนะครับผม เพราะว่าอย่างหน้ากว้างกับด้านในเนี่ยก็กว้างประมาณหกสิบเมตรนะครับ ถนนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสามารถเข้าออกได้นะครับสบาย อันนี้จะเป็นส่วนด้านหน้านะครับเป็นที่ไร่ปัจจุบันก็ปลูกอ้อยนะครับผม ห้าไร่นะครับแล้วก็อีกห้าไร่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นที่นานะครับซึ่งจะต่ำกว่าจุดนี้ลงไปเล็กน้อยนะครับ น้ำบาดาลแถวนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขุดสระรองรับน้ำไว้ใช้ ไม่ก่อยไม่เค็มนะครับสามารถบริโภคหรือว่าทำการเกษตรได้นะครับ แล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นมีลมพัดผ่านตลอดทั้งวันนะครับ เพราะว่าแนว ชายภูเขานะครับก็ห่างจากที่ดินแปลงนี้ไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ตลอดนะครับ เพื่อนบ้านนิสัยดีมากๆครับ คุณลุงแกก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าออกมาอยู่ไร่อยู่นาทำไร่ทำสวนประมาณนี้ครับ วัยเกษียณ ส่วนทางซ้ายมือเรานะครับ ก็จะเป็นสระนะครับ ที่ขุดไว้กักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ แล้วก็เป็นบ้านนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ผมว่าออกจากหมู่บ้านไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ไม่เปี่ยวด้วย ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ แต่ละแปลงที่อยู่ข้างๆเราก็มีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ แนวเขตก็ยาวไปด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ หมุดค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่ารางวัดล่าสุดไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ประมาณเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ ภายในที่ดินก็จะจัดแล้วก็แบ่งโซนไว้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจสามารถนัดเข้ามาชมที่ดินชี้แนวเขตได้นะครับ ก็ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ